สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมื้อนี้ฝนพารวยกะพาท่านผู้ชมมา ขอเอาโชคเอาลาภนะครับนำกัน นะครับณสถานที่ ดอนกำเด้อท่านผู้ชมมื้อนี้ฝนพารวยพาท่านผู้ชมมาดอนกำนะครับ มาขอโชคขอลาภนะครับนำปู่นำย่านะครับ หลังจากที่ ทราบข่าวว่างวดที่ผ่านมา เข้าคักเข้าแน่แตกสามโตตรงคักสามโตตรงแน่นะครับ มี ญาติโยมนะครับ ผู้เพิ่นมีจิตศรัทธานะครับ ชาวบ้านเพิ่นบ้านเถาะสายบุญเพิ่นเพิ่นมาขอเอาโชคเอาลาภอยู่ดอนกำนะครับ แตกคักแตกแน่เด้อ903เพิ่นว่า มื้อนี้ฝนพารวยได้มีโอกาสพาท่านผู้ชม มาขอเอาโชคเอาลาภนำกันเด้อท่านผู้ชม มาขอเอาโชคเอาลาภนำกันนะครับก็มารอ ติดตามเบิ่งนะครับว่ามื้อนี้ ปู่ย่าเพิ่นสิให้โชคให้ลาภเฮาบ่นะครับ มาคนเดียวเด้อนะครับมื้อนี้ฝนพารวยนี่มาผู้เดียว พาท่านผู้ชมนี่มาเอาโชคเอาลาภนำกันนะครับ ไม่ได้มาหลายคนนะครับ มาคนเดียว นะครับ มาเอาคักๆโลดนะครับ มาเอาคักๆมาเอา เนาะๆโลดนะครับ มาเอาตัวเลขเด็ดๆนะครับ ไปฝากไปต้อน พี่น้องท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมย่าง ชม กันก่อนนะครับ เข้าไปไหว้ปู่นะครับ ศาลปู่นะครับเนาะศรีสุทโธข้างในก็จะเป็นดอนกำ นะครับ เป็นใน ว่าง่ายๆเป็นเสาเป็นศาลดอนกำเก่านะครับ เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมเข้าไปเบิ่งนะครับ จะพาท่านผู้ชมทางบ้าน ขอเอาโชคเอาลาภนำปู่นำย่าเพิ่น นะครับจังนั้นก็จุดธูปจุดเทียนให้เพิ่นจักหน่อยนะครับ ได้มาแล้ว นะครับ จุดธูปจุดเทียนให้เพิ่นจักหน่อยกันเด้อท่านผู้ชม ได้มาแล้วครับ จุดธูปจุดเทียนให้เพิ่นจักหน่อย แต่ว่าฝนพารวย หยิบธูปขึ้นมาก็ เที่ยเดียวนะครับหยิบขึ้นมาออกมาเที่ยเดียว นับเบิ่งแล้วก็ได้เป๊ะพอดีเลยนะครับ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุ ลูกหลานมามื้อนี้ก็มาขอเอาโชคขอเอาลาภ ขอเอาทรัพย์สมบัติขององค์ปู่องค์ย่าที่สถิตณสถานที่เวียงวังสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ ซอยประทานโชคประทานลาภให้แก่ลูกแก่หลานเด้อให้ลูกหลานได้เบิดเคราะห์เบิดโศกเบิดโรคเบิดภัยให้ปลดหนี้ปลดสินให้มีเงินทองไหลนองเข้ามาเต็มกระเป๋าเด้อปู่ย่าเด้อซอยดลบันดาลให้ลูกให้หลานได้โชคได้ลาภให้เห็นคักๆให้ ได้ตัวเลขเด็ดๆเอาไปฝากเอาไปต้อนให้พี่น้องทางบ้านเพิ่นให้เพิ่นได้มีโชคมีลาภนำกันทุกผู้ทุกคนนะปู่ย่าเด้อ สาธุสาธุ นะครับก็สิได้ จุดธูปผลพระรวยก็สิได้จุดธูปขอ ปู่เพิ่นนะครับให้เพิ่นซอย ดลบันดาลให้เข้าคักๆให้แตกคักๆ นะครับโดนๆฝนพารวยได้มาเที่ยนึงนี่ ปู่ย่าเพิ่นให้โชคให้ลาภอยู่ตลอดนะครับ มื้อนี้ก็ได้มีโอกาส พาพี่พาน้องพาท่านผู้ชมทางบ้านมาแล้ว ก็จะขอคักๆขอให้เข้าคักๆขอให้แตกคักๆเด้อปู่ย่าเด้อ ดลบันดาลให้ลูกให้หลานได้โชคได้ลาภ ได้ดังความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อปู่เอ้ยย่าเด้อ ให้เข้าคักๆให้แตกคักๆเด้อปู่ย่า ให้สมกับเขาซาเขาลือ ให้สมกับเขาซาเขาลือปู่ย่าดอนกำ ให้โชคให้ลาภ สาธุสาธุให้สมกับเขาซาเขาลือเด้อปู่ย่าเด้อ ให้สมกับเขาซาเขาลือณสถานที่เวียงว่างอันศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ อันมีปู่ย่า รักสวงรักษาอยู่เวียงว่างอันศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้สถานที่ดอนกำตรงนี้ สาธุสาธุ ครับประทัดเด้อปู่เด้อย่าเด้อ เอาก็จะมารอ เบิ่งนำกันนะครับ มารอเบิ่งนำกันว่า ปู่ย่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่เพิ่นรักสวงรักษาอยู่ ณ สถานที่ตั้งตรงนี้นะครับ สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะครับ ปู่ย่าดอนกำของเฮานี่ละ เพิ่นสิให้โชคให้ลาภอีหยัง เพิ่นสิให้ตัวเลขแนวทางอีหยัง ก็มารอติดตามนะครับ มารอชมไปพร้อมกันเด้อท่านผู้ชม ใช้วิจารณญาณเอานะครับ มักก็ค่อยตามนะครับ ไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เป็นเพียงแนวทางมานำเสนอเท่านั้นเด้อ บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ ฝนพารวยก็ได้มีโอกาสพาพี่พาน้องมาขอเอาโชคเอาลาภนำองค์ปู่องค์ย่านะครับ ก็ใช้วิจารณญาณเบิ่งนะครับ เอานะครับ ก็มารอลุ้นตัวเลขธูปไปนำกันนะครับ เอา กลับมาแล้วนะครับ ตัวเลข เลข 8 ชัดเจนนะครับ เลข 8 ชัดเจนครับ ตัวที่ ตัวที่สอง ตัวเลขเฮาก็มาไปนำกันเด้อ มาเบิ่งกันว่าองค์ปู่องค์ย่านะครับ ที่เพิ่นรักสวงรักษาสถานที่วังอันศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ ดอนกำตรงนี้ เพิ่นสิให้โชคให้ลาภอีหยังเฮา มาลุ้นไปนำกันเด้อท่านผู้ชม มาลุ้นไปนำกันนะครับ ตัวที่สองเป็นเลข 5 นะครับ ชัดเจนนะครับ เลข 5 ชัดเจน 85 เอา กลับมารอลุ้นตัวสุดท้ายว่าจะเป็นตัวเลขอะไรนะครับ ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ ตัวสุดท้ายใกล้เข้ามาแล้ว สิได้เป็นตัวเลขอีหยังนะครับท่านผู้ชมนะครับ จะเป็นตัวเลขอะไรนะครับ เอา ปู่เอ้ย ปู่ย่า ให้โชคให้ลาภลูกหลานเด้อ ปู่ย่าเอ้ย สิเป็นตัวเลขอีหยังน้อ ตัวสุดท้ายนะครับ มารอลุ้นนำกันนะครับ มารอลุ้นนำกันนะครับ สาธุ สาธุเด้อ ปู่ย่า ดลบันดาลให้ลูกให้หลานได้โชคได้ลาภ ให้เบิดหนี้เบิดสินเด้อ ให้มีเงินทองไหลนองมาเต็มกระเป๋าเด้อ ปู่ย่าเด้อ ให้ได้โชคได้ลาภคักเด้อปู่เด้อ งวดนี้ ให้ลูกให้ได้หนี้เบิดสินเด้อปู่เด้อย่าเด้อ 856 นะครับ ตัวสุดท้ายเป็นเลข 6 เด้อท่านผู้ชม ตัวสุดท้ายเป็นเลข 6 นะครับ 856 นะครับ 856 เด้อท่านผู้ชม ชัดเจนนะครับ ชัดเจนนะครับ 856 นะครับ ก็ถือว่าได้ตัวเลขเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ 856 ชัดเจนนะครับ 856 ชัดเจน มาขอโชคขอลาภนำปู่นำย่านะครับ ณ สถานที่ตั้งตรงนี้นะครับ สถานที่เนาะ เวียงวังขององค์ปู่ย่า เพิ่นให้ถึงแนวทาง 856 เด้อท่านผู้ชม 856